เราจะมาถ่าย birthday vlog ของอากงวินัยนั่นเอง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
กลับพบกับช่อง Earn Together นะคะ ก่อนดูคลิปนี้ลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่เราจะมาถ่าย birthday vlog ของอากงวินัยนั่นเอง เก้าสิบ แล้วอุ้ยมันเลขสวยอะเก้าสิบ นะคะ คือ เก้าสิบเอ็ด เลขจีน แต่ว่า เก้าสิบ คือ birthday ของไทยนั่นเองนะคะสองสองเก้าศูนย์
สองสอง ลองไปดูนะอัน สิ้นเดือนนี้อ่ะ
อ๋อแม่บอกให้ไปซื้อหวย สองสองเก้าศูนย์ ทุกคนก็ลองไปซื้อกันได้นะคะ ว่าจะถูกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าผิดก็ไม่ต้องมาโทษแม่นะคะ ทุกคนต้องไปตีความหมายกันเอาเองนะคะ เพราะแม่ก็จะซื้อเหมือนกัน อ้าวแล้วแม่บอกคนอื่นทำไมอ่ะ
ดวงมันช่วยฉุดให้เลขนี้
ขึ้น อ๋อ โอเค แม่เราก็จะได้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ก็คือ vlog เนี่ยมีทำบุญตอนเช้านะคะ มีเลี้ยงอาหารพนักงาน แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยนะคะ ก็จะไปกินข้าวครอบครัวกันที่เลคาบานอน ซึ่งก็คือร้านโปรดของอากง ซึ่งเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนทำบุญแล้วก็ตอนกินข้าวที่บริษัทค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลย นี่ถึงบริษัทแล้วนะคะ
เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดนะคะไปทำพิธีสวดมนต์
เจ็ดนะคะ นี่
คตาสติ
นี่นะคะ
รับรู้ทุกอย่าง ทุกก้าวย่างที่เดิน มีสติหมด ไม่ได้ล้างมือเช็ดมือหน่อย
เช็ดมือ
ถ้าเช็ดมือ
เช็ดมือหน่อย
ถ้าเช็ดมือ ไม่นั่งเหรอ
แม่นั่ง
แม่แม่นั่งเก้าอี้ได้ไหมให้ให้ตาออสนั่งได้ไหมนั่ง
ไม่ไม่
โอเค
กับตาออสแทนได้ไหม
อรุณได้พาด้วยอย่างนี้บอก
อายุ อายุสองร้อยปี
นี่
เก่งอรุณเก่ง
สองพันสี่ร้อย
ไม่พระพุทธชินราชนี่
ร้อยกว่าปี
พระพุทธชินราช
ชอบชอบยิ้ม
ถ่ายรูปให้ฉันกับอรุณหน่อย
อรุณนี่ใคร อรุณนี่ใคร จำได้ไหมจริงเหรอ
เต้นยัง
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มอง
ไม่มีกรรมฐานอยู่เลย
ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดอากงครบรอบ เก้าสิบ ปีนะคะ ก็ขอให้อากงมีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานเหลนโหลนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้อากงมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็พระคุ้มครอง แล้วก็ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป
พี่ออมอวยพรหมดทุกอย่างแล้วอะแล้วแม่จะอวยพร <laughs> ในฐานะที่เป็นลูกสะใภ้ของอากงมา สามสิบสาม ปี อากงก็ยังเป็นผู้ใหญ่ใจดี มีเมตตาแล้วก็รักครอบครัวเรามาก แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อหลาน แม่ก็อยากให้ปีที่ เก้าสิบ ของอากง ซีรีส์เก้าแล้วมีความสุขยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้อากงเป็นร่มโพล่มไทรหลักชัยของลูกหลานตระกูลวีระภุชงค์อีกนานเท่านานค่ะ สาธุ
นี่นะคะเป็นวันเกิดของป้าปู่นะคะ ก็มาสุขสันต์วันเกิดป้าปู่กันได้เยอะอายุครบ เก้าสิบ ปีแต่ยังแข็งแรงขนาดนี้นะคะ นี่เหมือนอายุ หกสิบ อยู่เลย ไม่มีใครคิดว่าแบบอายุ เก้าสิบ แล้วนะคะ แข็งแรงมากๆ
ก็สุขสันต์วันเกิดป้าปู่นะคะ คนดีที่สุดในโลกของหลานรักที่สุดในชีวิตนะคะ วันนี้ก็ทุกคนมาพร้อมกันทุกคนเลยนะ มาทั้งตระกูลทั้งบ้านเสียงก็จะดังนิดนึงนะคะ มีทั้งพระมีทั้งเพื่อนคุณพ่อเพื่อนอากงหลายคนเยอะแยะมากมายก็วันนี้อากงครบรอบ เก้าสิบ ปีแล้วนะคะ ก็ยังคงเป็นเหมือนพ่อหนูอยู่นะ ก็ยังเป็นเหมือนหนุ่มตลอดกาลแล้วก็เหมือนเด็กเสมอ แล้วก็เป็นคนที่หนูรัก แล้วก็เป็น
อ๋อมาอ๋อ
คนที่ทำให้มีทุกอย่างในวันนี้นะคะ ก็รักอากงมากๆเลยขอให้อากงอยู่กับพวกเราไปถึงพันปีเลยนะคะ แล้วก็อยู่กับหนูตลอดไปแบบนี้แหละที่ต้องการอย่างเดียวในชีวิตนะคะรักแบบปู่มากๆเลย
เย
Happy birthday
นี่โอค่ะ Happy birthday คุณวินัยนะคะ เอาจริงๆธีมเข้ากับชุดเอิญมาก เพราะว่าชุดคือสีเข้ากับ background ข้างหลังเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น หก นะคะเลี้ยงพนักงานทุกๆคนเลย เนื่องในวันเกิดของอากงนั่นเอง แล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวมารอดูกันว่าอาหารจะมีอะไรบ้างเดินไปถ่าย insert ให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนอากง happy มากเลยวันนี้ ก็อันนี้นะคะ พนักงานกำลังตักอาหารอยู่นะคะ อาหารน่ากินมาก มีทั้งแบบทุเรียนเมื่อกี้ที่ป๋อกับพี่วินกำลังกินอยู่นะคะ มีหมูสเต๊ะแล้วก็มีข้าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บรรยากาศนี่เลยนะคะ ก็กำลังตักกันอยู่ กินข้าวเหนียวทุเรียนเลยนะคะไม่
เอ อชิม
ไม่สนข้าวแล้วตอนนี้
ชิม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 
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ทำตามป๋าดีกว่า
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวจะหมด
มันคนมันเยอะคิวเยอะนิดเดียว
โห
นิดเดียวนิดเดียวล่องหน่อย
นิดเดียวนิดเดียวนี่นี่อ๋อก็นิดเดียวอยู
ชิมชิม่
แล้วดูนี่ เอาทุเรียนก่อนข้าวอีก
เอาทุเรียนก่อนเลยไม่งั้นจะหมด
อร่อยป่ะอันนี้
นะฮะ ดี ได้
<laughs> ดูไหม Chicken Dance ปกป้องปกป้อง ทำไมป๊อกป๊อกอะไร เป็นไก่เหรอ ดูได้ ก็ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่ทีมพนักงานนะคะกำลังจะมอบของนะคะเป็นของขวัญวันเกิดให้ป้าปู่นั่นเองนะคะก็น่ารักมากๆเลยมีหลายแผนกไม่ว่าจะเป็นทีมเซลล์ทีมจัดซื้อทีมผู้จัดการนะคะน่ารักมากๆอันนี้ก็อาหญิงกำลังมอบของให้อากงเป็นหนังสือนั่นเองค่ะเดี๋ยวพิธีต่อไปก็จะเป็นพิธีการเป่าเค้กนะคะ ก็นี่นะคะเค้กวันเกิดอากงครบ เก้าสิบ ปีนั่นเองค่ะก็จะมาอวยพรวันเกิดอากงในคลิปนี้นะคะก็ขอให้อากงมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรอยู่กับลูกๆหลานๆไปจนถึง หนึ่งพัน ปีเลยนะคะอากงก็ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็เป็นคุณปู่ที่น่ารักสำหรับหลานๆมากๆเลยค่ะเพราะเราก็รักอากงมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นว่าตอนเลอคาบานอนเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้อากงกันอีกนะคะ ก็ตอนนี้นะคะถึงตอนเย็นแล้วเรากำลังจะไปกินอาหารร้านเลอคาบานอนนั่นเองซึ่งเป็นร้านโปรดของอากงวันนี้เราก็ปิดร้านนะคะประมาณ สามสิบ กว่าคนเลยแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ให้อากงด้วยก็คือมี live band ก็คือเป็นวงดนตรีที่อากงชอบเพลงเก่าๆนั่นเองอย่างหยาดเพชรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพลงโปรดของคุณปู่เลยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะก็ตอนนี้นะคะถึงที่ร้านแล้วนะคะเรอคาบานอนนั่นเองค่ะก็อันนี้นะคะคือเราปิดร้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีแค่พวกเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวเอิญไปถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูว่าเราจัด backdrop ได้น่ารักมากๆเลยเป็นรูปของอากงค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็น backdrop นั่นเองที่เราทำให้ Special for อากงนะคะน่ารักมากเป็นรูปป่าปู่ใส่หมวกโซฟิเทลด้วยนะคะอันนี้จำได้ว่าน่าจะเป็นตอนที่ไปเสียมราชนะคะก็คือนั่นสองปีที่แล้วเท่มากนะคะนี่ป่าวินัยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นวงดนตรีนะคะที่เราเอามานะคะซึ่งเป็นวงที่อากงชอบอย่างที่เอิญบอกไปนะคะเดี๋ยวเอิญจะถ่าย insert เล็กๆน้อยๆให้ว่าเขาร้องเพลงอะไรร้องเพราะแค่ไหนสองปีที่แล้วก็คือจ้างวงนี้วันนี้ก็คือกลับมาปีสองพันยี่สิบห้าก็ยังจ้างวงเดิมนะคะ นี่นะคะพี่หยอมกำลังทำคาเวียร์ให้นะคะ
ค่ะสำหรับน้องสุดที่รักนะคะ
นี่ นี่ นี่นะคะทุกคนจะกิน อืม
ก็ขอแพนเค้กเพิ่มดิ เราไม่ได้สั่งเพิ่ม
อืม อร่อยไหม
กินพันเดียวกันสองตัว บินกินตัวใหญ่อย่างเดียวไปสองตัว ไม่ใช่มันคนละฝั่งกัน ตัวเล็กอยู่นี่ ตัวเล็กสองตัว ตัวใหญ่ ตัวเล็กมันจะยาว
เนี่ยเอิญถ่ายอยู่เอิญถ่ายทำไมพี่วินถ่าย
โดนบีบคอ
ถ่ายให้พี่เนทดู
เออไหนพี่ดู
บ๊ายบาย daddy
อันนี้นะคะ lobster นะคะหนึ่งกิโลนะคะ กินกับเอวาสองคนพาราแรงมากค่ะ พูดเหมือนใน TikTok
พาราเซตามอล
เออแรงมากนะคะ เพราะว่าอันนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ว่าเราอยากกินนะคะ เราก็เลยสั่งมา นี่
เอวาเข้าไปหาเชฟบอกว่าเชฟคะรสชาติอาหารค่อนข้างดีแต่จืดนิดนึงสำหรับเอวาก็เลยขอจิ้มแจ่วด้วยนะคะมันจะ perfect มาก
แล้วเชฟก็ทำจิ้มแจ่วให้จริงๆ คือสุดยอดมาก น่ารักมากๆ เราจะมารีวิวนะคะ ว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าเราเคยมาทานแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเรา
ออครับ
วันนี้
ออครับ
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมาย
ถ้อยคำคำฝากลมฟ้า โอ้อานิจจา ของจิต ทั่วจิตใจฉัน ให้พี่ช้ำถึงยามบ่าย อย่าให้ฉัน ไม่คอย จนคล้อยเย็น
ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเป่าเค้กอีกรอบหนึ่งรอบที่สองในวันนี้นะคะ ก็อันนี้คือเป็นอีกเค้กหนึ่งกับตอนเที่ยงนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวก็น่าจะจบในวันนี้ที่เป็นวันเกิดอากงนะคะ ก็มาอวยพรวันเกิดอากงกันได้เยอะๆใต้คอมเมนต์นะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh yeah. เอาเค้กหน่อย Happy birthday เอาหน่อยนิดเดียวอ่าเอา Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ก็มาปิดคลิปวันเกิดอากงเพียงเท่านี้นะคะหากใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาอวยพรวันเกิดให้อากงกันเยอะๆนะคะ ครบ เก้าสิบ ปีแล้ว ถ้าเป็นอายุไทย ถ้าอายุจีนก็ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วก็ยังคงแข็งแรงอยู่ แล้วก็ยังวัยรุ่นอยู่เสมอนะคะรักอากงมากๆเลย บ๊ายบาย